วันนี้จะไปรับรองที่อยู่ที่ชิยาคุโชนะคะ ก็คือที่อำเภอนั่นเอง
でも大丈夫です。
あ、はい。
すいません。貸してく中身だけ。
あ、はい。
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าแอปเปิลแล้วก็มาชิอาหารไทยที่นี่ก็พอมีอยู่บ้างประปรายทุกคน ซึ่งถ้าเราจ่ายทำตามกระบวนการต่างๆของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือสวัสดิการต่างๆเนี่ยเราก็จะได้รับเท่ากับคนญี่ปุ่นเลย อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณแม่นะคะที่มีน้องอ่อนๆ มีเงินช่วยเหลือก็คือจะได้แรกคลอดก็คือประมาณ 500,000 เยน
Welcome
ぬちまる。
Nuchimaru。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะไปรับรองที่อยู่ที่ชิยาคุโชนะคะ ก็คือที่อำเภอนั่นเอง หลังจากที่เราไปรับไซริวคาร์ดมาใช่ไหมคะ หลังจากนั้นภายใน 14 วันเราจะต้องไปรับรองที่อยู่ที่อำเภอนะคะทุกคน อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำนะ ไม่ว่าใครก็ตามที่มาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ถ้ามีไซริวการ์ดจะต้องดำเนินการเรื่องนี้นะ วันนี้เราก็เลยตั้งใจว่าจะไปทำการรับรองที่อยู่ที่อำเภอกันค่ะ และนี่ก็คืออำเภอที่บ้านเรานะคะ แต่ว่าเป็นอำเภอเล็กๆค่ะ ไม่ได้ใหญ่มาก ที่จอดรถรับรองก็คือเยอะอยู่นะ เราเอาเอกสารตัวพาสปอร์ตกับไซริวคาร์ดไปให้เจ้าหน้าที่นะคะ
17。
戸籍貸してもらっても大丈夫です。
あ、はい。
すいません。
はい。
貸してく中身だけ。
あ、はい。
หลังจากที่เราเอาเอกสารไปให้เนี่ย เขาก็จะให้เอกสารอันนี้มาให้กรอกนะคะ ก็จะกรอกข้อมูลตามจริงตามนี้เลย อันนี้เป็นข้อมูลตัวอย่างนะ
本名を書いてもらって。
หลังจากเขียนคำร้องใบรับรองที่อยู่เสร็จเรียบร้อย เราก็มานั่งรอคิวกันค่ะ ตอนที่เรามาเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราค่อนข้างรอกันนานเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเนื่องด้วยเราย้ายเข้าครั้งแรกด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะต้องรอนานนิดนึงค่ะ
ชอบความแบบว่าสำนักงานเขตเขามีพนักงานเพียงพอสำหรับให้บริการประชาชนมากๆเลยทุกคน แล้วก็ให้บริการดี แล้วก็ให้คำปรึกษาดีมาก เราทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็กลับบ้านใช้ระยะเวลาเกือบชั่วโมงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำการแบบรับรองเนาะ ขึ้นรถกลับบ้าน ทำอะไรคะ เมื่อคนจะไปดูเบสบอลนะคะ ซื้อตั๋วไปเรียบร้อยแล้ว เร็วรวดเร็วมาก แล้วก็เลยมาต้องมาทำการเบิกตั๋วที่เซเว่น ใครมาญี่ปุ่นแนะนำสมูทตี้ที่เซเว่นอร่อยมาก 300 กว่าเยนนะ แต่ก็คือรสชาติคืออร่อยเลย สมูทตี้300 กว่าเยน ที่ญี่ปุ่น แค่102แคลเองอะ แคลอรี่น้อยมาก
ตอนแรกตั้งใจว่าหลังจากเสร็จธุระที่เขตก็อาจจะกลับบ้านกันเลย แต่จู่ๆคุณสามีก็บอกว่าไปดองกี้กันไหม แม่บ้านสายช็อปอย่างเราตาก็ลุกวาวเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องมาแวะซื้อของที่ดองกี้นิดนึง ไม่ได้มาดองกี้นานมาก คิดถึงดองกี้สุดๆไปเลย ตั้งแต่ไม่มีรถคือไม่ได้มาเลยทุกคน พอได้รถแล้วก็ต้องรีบมาใช่ไหมคะ ผลไม้ที่ญี่ปุ่นต้องบอกว่าแพงมาก ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าแอปเปิลแล้วก็นาชิ อะไรนะสาลี่ ตรงนี้ก็คือแบบใช้มัสคัตราคาถูกมากเลยค่ะ 980ค่ะ จริงๆช่วงนี้ราคาเริ่มลดลงแล้วนะ แต่ก่อนนี่คือแบบราคาหนักเอาการอะ แล้วก็มีโมโม่ด้วยนะ พีช ซานีเดตะน่ากินมากเลย อันนี้กรีนคารุ ชอบผักกินผักกรีนคารุมากเลยอะมันแบบกรอบแล้วก็อร่อย พอกินกับพวกยากินิคุอะไรหรือว่าเนื้อย่างอะมันจะอร่อยมาก อันนี้ที่ขาดได้ที่บ้านยังมีอยู่นะ เป็นเรตัสึกินบ่อยมาก แครอทก็ราคาโอเคอยู่นะทุกคน 159 เยน 172 รวมภาษี ทำไมถั่วงอกถูกจังเลยอ่ะ ใช่หรอ หรือเราเอาไปซื้อไปไหมทุกคน มันน่ากินมากเลยอะ เอาไปดีกว่า ถ้ามาช่วงนี้แบบช่วงแบบยังไม่ดึกอ่ะ เขาก็ยังไม่ได้ลดนะ โอโทโร่น่ากินมากเลยทุกคน มันเย้ายวนใจฉันจังเลย อาหารไทยที่นี่ก็พอมีอยู่บ้างประปรายทุกคน นี่มีเป็นแบบผัดกะเพราแบบสำเร็จรูป น่าจะเป็นแบบพวกแบบ เวฟแล้วก็กินได้เลย ไก่ผัดแกงเขียวหวาน แล้วก็มีเป็นพวกน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย นี่ อันนี้ชิลลี่ผัดไทยเหรอ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น พริกเผา แล้วก็มีเครื่องต้มยำสำเร็จรูปก็มีนะ ข้าวหอมมะลิไทยก็มีด้วยเด้อ แต่ว่าราคาก็ กำลังดีไม่ถือว่าแพง ที่นี่ก็มีน้ำปลาด้วย น้ำปลาทิพรส แล้วก็คนอ คนอก็อยากได้นะ เพราะว่าที่บ้านยังไม่มีเลย มีคนอหมู เนื้อ แล้วก็ไก่ มีปลากระป๋องด้วยอะทุกคน นอกเหนือจากปลากระป๋องก็มีเป็นเส้นมาม่า เส้นเล็ก สำหรับทำก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นไทยมัสมั่น แล้วก็มีมาม่าก็มีนะ มาม่าน้ำตกหมูหมูสับ มีปลากระป๋องอัด แล้วก็ซีอิ๊วขาวแบบขวดใหญ่ใหญ่เลย ขวดเล็กก็มี เหตุผลที่ชอบมาดองกี้ก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ อยากจะมาสำรวจว่าอาหารไทยมีอะไรเข้ามาใหม่ไหม แต่ตอนนี้คือเราไปซื้อของที่ร้านอาหารไทยมาแล้วใช่ไหม แล้วก็แบบ วัตถุดิบมันมีเหลืออยู่แล้ว ถ้าวันไหนหมดก็อาจจะมาซื้อที่นี่เอา ขนมแปลกญี่ปุ่น เงินเยน แล้วสรุปมันเท่าไหร่เนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบร้อยล้าน <chuckles> ร้อยล้าน เงินเยน100 ล้าน ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมสำหรับแบบ ร้านเก่าแก่ที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาก็จะแบบขายอะไรแบบนี้นะ เป็นแบบขายไม้ละกี่เยนต่อกี่เยน จริงๆแอบขายที่ไทยอยู่เหมือนกันนะ แต่เขากินขนมกันแบบนี้กันเหรอ น่าสนุกมากเลยอะ เนี่ยแบบเนี้ยทุกคน ไข่แบบนี้แอบคล้ายไข่พะโล้ของไทยมากเลยอะ ดูสิ อันนี้น่าจะแบบมี เหมือนพริกไทยใส่ลงไปด้วยมั้ง อันนี้เหมือนขนมไทยเลย ตอนเด็กๆอะชอบเล่นแบบนี้เพราะว่ากินไปแล้วแล้วมันจะมีเสียงใช่ไหม
しかも組み合わせ自由なんです。探せ探せ、この
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนมาพูดถึงเรื่องต่างๆนะที่เราไปทำมาในวันนี้ต้องดำเนินการยังไงอะไรยังไงบ้างสำหรับคนที่อยากรู้นะคะ จริงๆเราก็ไม่ได้รู้อะไรลึกขนาดนั้น เพราะว่าเขาใช้ศัพท์ยากมากเลยทุกคนเป็นศัพท์ที่แบบเฉพาะด้วยเราก็เลยแบบฟังออกบ้างฟังไม่เข้าใจบ้าง แต่ก็พอที่จะแบบรวบรวมความเข้าใจมาให้ทุกคนได้ฟังประมาณนี้นะคะ งั้นมาเริ่มแรกเลยนะ หลังจากที่เราไปที่ชิยาคุโชแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำเอกสาร ตัวเอกสารเนี่ยก็คือจะมีเป็นตัวถ้าเกิดว่าจดทะเบียนสมรสเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนคล้ายๆแบบทะเบียนบ้าน แล้วก็จะมีชื่อของเราอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนเป็นทะเบียนบ้านของเราแล้วก็สามี แล้วก็มีเป็นพาสปอร์ตแล้วก็ไซริวการ์ดที่ต้องเอาไปนะคะ จะใช้เอกสาร 3 อย่างนี้นะ แล้วพอหลังจากนั้นเรายื่นเอกสารทั้งหมด 3 อย่างที่เราเอาไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เรารอคิวสักพักหนึ่งเขาก็แบบทำการดำเนินการให้ใช่ไหม แล้วพอเราดำเนินการเสร็จเรียบร้อย จริงๆ เราใช้ระยะเวลาประมาณแบบ 30-40 นาทีได้เลยกว่าจะเสร็จดำเนินการเสร็จเนาะ ตัวไซริวการ์ดเนี่ยตอนที่ไปรับเนี่ยเขาจะไม่ได้ระบุที่อยู่ให้กับเรานะคะ ซึ่งที่อยู่ที่เราระบุเนี่ยเราจะต้องไปที่ชิยาคุโชที่เราจะต้องไปทำในวันนี้ แล้วเขาก็จะระบุที่อยู่ด้านหลังไซริวการ์ดให้เรานะ อันนี้ก็คือสามารถใช้ได้ตามปกติเลยค่ะ คนที่มีไซริวการ์ดต้องดำเนินการเรื่องนี้นะคะ ภายใน 14 วันหลังจากที่ได้รับไซริวการ์ดนะคะ เราดำเนินการเสร็จเรียบร้อย รับรองที่อยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะแจ้งในส่วนของสวัสดิการต่างๆ ที่เราจะได้รับนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องจำเป็นต้องจ่ายหรือว่าจำเป็นต้องชำระในทุกๆเดือน อย่างเช่นเป็นพวกแบบประกันแล้วก็เนนกิงเนนกิงก็คือแบบเงินบำนาญตอนที่เราจะได้รับในช่วงอายุเกษียณนะคะ ซึ่งของนุชเนี่ยอีกหลายสิบปีเลยกว่าจะได้รับนะคะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการจ่ายแบบนี้ในทุกๆเดือนนะคะ ก็จะมีทั้งประกันแล้วก็เนนกิงแล้วก็ทุกอย่างที่เกี่ยวกับสวัสดิการนะคะ ซึ่งถ้าเราจ่ายทำตามกระบวนการต่างๆของญี่ปุ่นนะคะ สวัสดิการต่างๆเนี่ยเราก็จะได้รับเท่ากับคนญี่ปุ่นเลย อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณแม่นะคะที่มีน้องอ่อนๆ ตอนนี้เนี่ยทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเงินช่วยเหลือให้ด้วย เราอ่ะเคยดูข่าวนี้มาเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าท้อง หลังจากที่เราอยู่ญี่ปุ่น 1 ปีแล้วคลอดน้องออกมา มันถึงจะสามารถได้เงินตรงนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือไม่จำเป็นเลยทุกคน คือหลังจากที่เราดำเนินการเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ถ้าเกิดว่าคลอดน้องในอีก 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนข้างหน้าเนี่ย เราก็สามารถรับเงินสนับสนุนตรงนี้ได้ ก็คือจะได้แรกคลอดก็คือประมาณเป็นเงินช่วยเหลือนะคะ ประมาณ 500,000 เยน 500,000 เยนก็คือแบบตีไปประมาณแบบแสนกว่าบาทเลยนะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย คือสวัสดิการเด็กเนี่ยเขาก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญในการดูแลเด็กมากๆ สวัสดิการเด็กเนี่ยก็คือจะดูแลแบบอย่างดีเลยค่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่าไม่สบายหรือว่าป่วยหรืออะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ ค่ารักษาพยาบาลต่างๆ เขาก็จะดูแลให้แบบฟรีเลย ซึ่งเป็นสวัสดิการที่ดีมากๆเลยนะเรารู้สึกว่าอยากให้ที่ไทยมีแบบนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าการที่จะแบบดูแลเด็กคนนึงเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ใช่น้อยๆเลย พอญี่ปุ่นเขามีสวัสดิการตรงนี้คอยรับรองแล้วก็ดูแลให้เนี่ย มันก็จะช่วยแบบว่าบรรเทาแล้วก็ช่วยทำให้เราเนี่ยวางแผนการใช้ชีวิตได้ดีขึ้นด้วยนะคะ เราไม่ต้องไปพะวงเรื่องค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลแต่อย่างใดอ๋อรวมถึงค่ารักษาพยาบาลในส่วนของตัวประกันเนี่ยพอเราจ่ายทุกๆเดือนอยู่แล้ว เราก็สามารถใช้สวัสดิการประกันต่างๆได้เลยค่ะ โอเค มาพูดแค่นี้สำหรับใครที่อยากรู้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนได้ค่ะในคลิปนี้ โอเค พูดยาวมากสำหรับวันนี้ก็เป็นการพาทุกคนไปดูการดำเนินการต่างๆนะคะ ในส่วนของราชการก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบรู้ลึกอะไรขนาดนั้น เราเอาสิ่งที่เรารู้แล้วก็เอามาแชร์ให้ทุกคนฟังเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่มีข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมอยากจะเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ถ้าส่วนไหนที่นุชให้ข้อมูลผิดไปยังไงก็สามารถแก้ไขให้ด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราเองก็ยังไม่ทราบอะไรที่มันลึกขนาดนั้นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาแค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ